แปลงนี้สวยๆเลยครับ1 ไร่
มาตอนไหนวะเนี่ย
มาตอนนี้แหละ
แม่กำลังดูเลยว่ามันจะทำอะไรได้ดีทำอะไรได้บ้าง
เอาอย่างน้อยก็ปลูกบ้านได้แล้วว่าดูดินู่น
ก็กะจะปลูกบ้านตรงที่ถมแล้วหรือจะมาปลูกข้างหลังนี่ไง
เฮ้ยตรงที่ถมแล้วมันติดคอนกรีตไง เดี๋ยวพาไปชมเดี๋ยวท้ายคลิปพาไปชมแต่ตรงนี้มาอยู่บ่อน้ำก็เอาบ่อน้ำซะก่อนว่าลุง
บ่อน้ำก็นี่ไงเลยนึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยจะปลูกบ้านแล้วทำเทอเรสลงมาในบ่อน้ำดีหรือเปล่า
เฮ้อนะตัวบ้านอยู่นู่น
ใช่
ทำเป็นระเบียงโอ้โหแล้วเปิดออกมาก็จะเป็นวิวน้ำ
วิวน้ำ
เนาะแล้วด้านข้าง
วิวนาตอนนี้นาแห้งๆอ๋อ
ตอนนี้คือมันเกี่ยวไปแล้ว แต่ถ้าสมมุติเราเปิดออกมาด้านหน้าเป็นน้ำด้านซ้ายก็เป็นทุ่งนาแบบเนี้ย
ทุ่งนา
นึกถึงตอนที่มันเขียวดิ
โอ้โหก็ดีไปดิ
ชวบโอ้โหกอกล้วยอุ้ยอะไรอะ
<laughs> เหมือนกล้วยป่ะ
เหมือนผีตานี
<laughs> มาดูนี่แอบมาดูสวนเขาสิข้างๆเห็นไหม
เออ อันนี้ด้านข้างของเพื่อนบ้านนะเขาปลูกเป็นสวนให้มาดูดินให้มาดูน้ำ
นี่ไงคือว่าดินเก็บ น้ำอยู่ ดินปลูกไม้งาม
ดูดิงามไม่งามเนี่ย มาแล้วนะมาแล้วจังหวะนี้
เอ้าแล้วเนื้อที่มันเท่าไหร่กันล่ะ
แปลงนี้1 ไร่เต็มๆเลยเป็นโฉนดคุดแดงนะครับ590,000 บาทยกแปลงไปเลยครับผมอยู่ตลิ่งชันอำเภอเมืองสุพรรณบุรีครับคุณผู้ชม นี่บ่อกันลงมะพร้าวอีกสักหน่อยเนาะ
มะพร้าวก็แจ๋วไปสิ
ขอบไปแล้ว มี
ปลาเมื่อกี้มายืนดูปลาเยอะเลยนะ
เลี้ยงปลา นะ ถ้าปลูกหญ้าหน่อยขอบปลูกมะพร้าว ดูดิ
ลงบัวสี
บัวแดงโอ้บัวได้หมดเลยอย่าลงบัวลอยกันแล้วกันเดี๋ยวตีกันหมด
บัวลอย ไม่ใช่ของ
บัวลอย
ไอ้นั่นเขา
เฮ้ยนู่นโทนที่ถมแล้วนะ
เฮ้ย
นี่ถมแล้ว
คือง่ายๆแปลงเนี้ยติดถนนคอนกรีตที่ถมแล้วมีสระ มีที่เขาเรียกอะไรทำสวนได้นะ
เฮ้ยลุง590,000มันแถมหมาไหมเนี่ย
แถมอะไรมาบ้านคุณพี่เขาเนี่ย
สวยนะนี่
<laughs> แต่มันมาเล่นอย่างนี้ทุกวันเนี่ย
หมาบ้านหมาข้างบ้าน
นี่เขากลัวมันจะออกหนีไปเนี่ยล่ามไปเนี่ย
ดูดิมันสวยได้ขนาดนี้ นี่นะบรรยากาศมาโซนที่ถม บ่อน้ำเมื่อกี้เรายืนอยู่ตรงนู้นเห็นไหม นี่โซนที่ถมแล้วก็จะมีผลไม้รากไม้
มีบางส่วนนะ
มีบางส่วน แล้วนู่นยาวจรดไปข้างหน้าเลยถนนคอนกรีตอยู่นู่น
ติด คอนกรีต
นี่มาถนนหน้าแปลงและนี่ติดถนนคอนกรีตแบบนี้นี่สตาร์ทตั้งแต่เสานี้เลย ไปจนนู่นนู่นนู่นมันจะมีสิงเสาอยู่
คนเฮ้ย
<laughs>
<laughs> หมดดูนี่ไงระบบไฟทางพวกนี้ไง
มีไฟในทางมีไฟ
มีคู่สายอินเทอร์เน็ตด้วยนะ
อ้าวมีอินเทอร์เน็ตมีไฟฟ้ามีประปาครบ
ครบเลย
ถ้ามาปลูกบ้านนี่คือขอได้เลยใช่ไหม
ขอได้เลย
ก็นี่ไงเพื่อนบ้านกันเนี่ยซ้ายขวา มีหมด
เข้าไปนี่ก็มีหมู่บ้านก่อนจะเข้ามาก็หมู่บ้าน
เนี่ยนะ
นี่ไงผ่านอะไรเนี่ยอะไรนะ
เฮ้ย
ไม่ใช่มันก็ไม่ใช่วัดนะ
อันนี้เป็นเห็นโบสถ์ขาวๆไหม
สถานปฏิบัติธรรม
สำนักสงฆ์สำนักปฏิบัติธรรมนะมันยังไม่ใช่วัดมันเป็นสำนักปฏิบัติธรรมก็เหมาะแหละใครสายบุญไปชอบทำวัดเอ้ยไม่ใช่ชอบทำวัดชอบเข้าวัดทำบุญ
เออ เออ อ่า อ่า เออ
พูดรวบเลยไง
คือนั่นแหละได้เงินมาก็ช่วยกันทำวัด
ใช่ใช่ใช่ช่วยกันทำวัด
<laughs> เออ
เนาะเอาทางนี้ก็ออกไปประมาณโลหนึ่งก็ถึงลาดยางไหม
ปุ๊บปุ๊บ
ลาดยาง
ลาดยางแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปอีกหน่อยเดียวก็ถึงสี่เลน
ถนนสี่เลนแล้ว
เออ
คือออกไปเซเว่นก็ประมาณสัก3 กิโลได้ไหม
ประมาณนั้นเนี่ยไม่น่าจะถึงอ่ะ
2 กิโลครึ่ง2 กิโลครึ่งก็จะเซเว่นตลาดชุมชนเนี่ยคือมันมีพร้อม
เออ พร้อม
คือเด็กวัยรุ่นคนแก่อยู่ได้เลย
อ่า
ไม่มีปัญหานู่นเพื่อนบ้านเขากำลังปลูก
ปลูกเพิ่มอีก
น่ะตรงนั้นน่ะกำลังปลูกเพิ่มอีกหลังแล้ว
อ่า ใช่
เนาะ และเราก็เนี่ยตามนี้เลย
อ่า
กว้างๆโล่งๆแบบเนี้ย
เอา เอาง่ายๆเลย1 ไร่ 590,000โฉนดคุดแดงพร้อมโอนไฟฟ้าประปาครบ ชุมชนด้วยเอา
ตลิ่งชัน
เออ
อำเภอเมืองสุพรรณบุรี
เอาโอเค
สนใจก็
นัดหมายเข้ามา
เนี่ยเบอร์หรือช่องทางการติดต่อกดไปดูเหอะ
เออ อ่ะ
มีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้ว
อย่ามัวแต่พิมพ์นะ
เดี๋ยวจะไม่ทันราคานี้หายากนะครับ
จ้า